บ้านเกิดเมืองนอนหลังจากมาทํางานที่ฝั่งไทยหลายปีแล้วนะคะอมมากับดารานะคะวันนี้เรามีดารามาด้วยคณะข้างหน้านี่ค่ะดารานะคะเอาเชิญมาเป็นพิเศษนะคะคุณนัสปกติไม่ว่างนะปกติไม่ว่างเชิญยากนะคะโอ้คนเล่าคนเล่าโอ้ยผมอยู่คุนเรียนะครับคุณเลีย เสื้อเสื้อเสื้อตอนนี้เราถึงสีแยกนะคะตอนนี้สีแยกครับมาครับเราจะใส่นะครับใส่ขวาของเราเราแมงก็ใส่นะครับแมงกะไซ่ตอนนี้จะขายเสื้อนะคะเสื้อมันเป็นเสื้อขายเสื้อขายื่มยิมบีท่านรับผมอุ้ยหวยจิปโอมอย่างนี้ไงเห็นไหมจีปโอมเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะได้เข้าใจนะคะหวยจิปโอมเนี้ยแบบนี้ ไอ้ตรนี้นเองก็ไม่เคยเห็นนะครับเนียหมูปิ้งอาเอามั้เอาอยอเดี๋ยวอามใส่ขาตรงนี้มีหนึ่งามือไปวิงข้ามไปวิ่งข้ามอะไอาจารย์จะไปสตาร์ทที่ไหนครับเนี่ยน้ำตกเลยน้ำตกเลยนะครับจัมน้ำตกมันก็ถึงโรงแรมแล้วนะน้ตกีวนยวน่ยดีาัเ้าอน้มัรพี่อไปเดี๋ยวอั้ยเยตอ๋ยะเยเย ทะเบียนอะไรทะเบียนรบอ๋ยวมปนเชกนเขนมาเมอกี้เดี๋ยวเราต้องมองงนะน้ตดินอ,อปมาณเราก็าไม่ไอเอกาสารไปด้ยหรอลงรอก่อ,อกนแป๊บนึงเดี๋ยเส้นทยเย๋ยว

Gracias. semaphore 4 4 5 2 ผลไม้จิโร่ใช่ไม่ได้นะคะเออมีกาฟค่ะเจ๊ซีมอ่ลวใช้ได้ทุกเ่อยค่ะเอาอ่ะี่เนตก็ได้ีค่นี้ที่หาวิทยาลัยอาซองอาเด็กทองอาเดียว